ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
ยังยังครับยังยังอยู่ด้านหน้าอยู่นะครับยัง
ถ่ายรูปไหมคะ
เขาเจ้าก็ให้มันไทยเห็นตัวซิว
ขอบคุณมากเลยค่ะหนูถ่ายให้ค่ะพี่ หนึ่งสอง โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นเกณฑ์ที่เจ็ดนะครับ
ไป เดือนที่แล้วไป
ก็เดี๋ยวนี้นะครับท่าน จะประชุมโดยท่านผู้อาวุโสนะครับท่านธีรวัฒน์อุปโลกก่อนนะครับเดือนหน้าท่านนายอำเภอน่าจะ
ทำไมถึงจะ
มาร่วมประชุม
มันไม่เต็มอ่ะ
ช่วงนี้นะครับ เขา
จะได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ
เดือนหน้านะครับ
มันน่าจะแจ๋ว
ไปด้านข้างนะคะ
โรงแรมเลยก็
เหนื่อยก็ไม่หวั่น
เชิญด้านข้างครับผม เชิญด้านข้างกับสองฝั่งนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนเรื่องหัวหน้าส่วนอันนี้หัวหน้าส่วนราชการนะครับ โอเคครับผม อาจจะกระชับเวลา
ก็ลุย
เพราะว่าไม่ได้เข้ามาประชุมนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้านข้างนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ด้านข้างขออนุญาตสักนิดนะครับขอเวลาสักนิดนะครับอาจจะเซลฟี่ไม่นานนะครับเนื่องจากตอนนี้ ทางส่วนงานราชการครับ ที่ว่าตัวลงท่านผู้อาวุโสนะครับท่านหัวหน้าส่วนนะครับได้พร้อมแล้วนะครับอีกสักครู่จะ
ทุกคนนะครับที่นี่ทุกคนก็ว่างมากก็ว่าได้ครับ บางส่วนที่ผมไม่เห็นนะครับแต่บางส่วนที่ผมเห็นก็คือว่า ไม่เคยพลาดเลยครับทำหมดทุกคนครับ ทำหมดทุกท่านเลยผู้ใหญ่กำนันห้วยแถลงน่ารักมากเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันห้วยแถลงนี่น่า น่ารักมากเลยดูดิ กวักมือเรียกเลยเรียกแท็กซี่ กวักมือเรียกอย่าเรียกแท็กซี่นะครับ เรียกเรียกเรียกไม่เรียกอะไรเรียกทำบุญนะครับเรียกขอร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ มากันทั้งรุ่นเลย นี่น่ารักมากเลยนะครับผู้ใหญ่กำนัน บ้านของห้วยแถลง
ผู้บริการที่อยู่ด้านตะวันออกนะครับที่ทางด้านเกษตรอำเภอนะครับท่านได้ ชี้แจงเกี่ยวกับการลงทะเบียนเกษตรด้วยนะครับเพราะว่าบางส่วนที่เราได้มีฤดูข้าวเกิดนะครับเนื่องจากสภาพอากาศนะครับ ก็อาจจะมีการลงทะเบียน ฤดูข้าวนะครับสำหรับ ท่านที่ปลูกข้าวเกิดแล้วนะครับข้าวเกิดแล้วท่านจำเป็นต้องสามารถลงทะเบียนนะครับข้าวที่ ทางจังหวัดที่ข้าวที่ลง
ทำกันทุกคนเลยนะดูแล้ว
จะได้ลงให้นะครับภายในข้าวนะครับ
สิบยี่สิบ
มีนะครับ
ไม่มีใครหยุดเลยเดี๋ยว
ตัวจริงงามกว่าในโทรทัศน์ตัว
และเรียนเชิญ
ลุมทำบุญครับโอ้โห บุญกุศลครั้งนี้ของพ่อแม่พี่น้องห้วยแถลงนี่สุดยอดมากเลยครับ
การลงเซลฟี่ครับ
นี่ผมกล้องตามไม่ทันเลยยืนตะลึงไปเลยครับตะลึง ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปจังหน่อยนึงครับ
ด้าน ฝั่งนี้เลยนะครับ
จะได้ อันหนึ่งสองสาม
นะครับ ผมถ่ายหลายรอบแล้ว เรียนที่ว่าเรียนที่ว่า
ไม่ใช่ของวันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นครับ
อะไรอีกฝั่งนึงค่ะ แล้วอีกฝั่งนึง โอเคน้องเดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
เช่นกันนะครับเช่นกันนะครับ บางทีผมไม่ได้อ่านบางทีผมนี่นะครับ ถ่ายรูปให้น้องอยู่ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับด้าน อ่า
ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่กำนัน อำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครศรี
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ราชสีมานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่น่ารักมากเลยครับทุกท่านเลยครับ
ท่าน ปศุสัตว์อำเภอนะครับทางหมอเลิศนะครับหนึ่งพันบาทใช่ไหมท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องทัพทิมนะครับเมื่อกี้ไปประสานมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะขอบคุณพวกเรานิดนึงนะครับ
ตำบล
เราจะ
กง
ให้ ให้พวกเราดูความสวยอีกครั้งนึงเนาะเอาใครเห็นว่าน้องทัพทิมสวยตรงนี้ครับ โอเคครับขอเชิญครับคุณน้อง
นี่
ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ชื่นใจมากๆที่
ถ้วยแดง
ได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณ
บน ตะเกียบ บนตะโก
พี่หัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ทุกคนนะคะที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ของพวกเราทุกคนถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเรามากๆนะคะมาถึงตรงห้วยแถลงเนี่ยคือครึ่งทางแล้วของการเดินทางเรายังเหลืออีกสามร้อยกิโลนะคะต่อจากนี้วันนี้เราก็ถือว่าได้มาเติมพลังใจพลังกายด้วยกันแล้วก็ได้มาเติมบุญจากพี่ๆทุกคนนะคะยังไงก็ขอให้บุญในวันนี้ขอให้ส่งคืนกลับไปให้กับพี่ๆร้อยเท่าพันเท่าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับก็ขอขอบคุณคณะนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางถึงอุบลอย่างสวัสดิภาพและได้สตังค์ถูกต้องครับขอบคุณครับ
ที่เรามาทางไหน ที่เราออกไปทางไหน ที่รถเราจอดไหน
รถจอดด้านนี้รถจอดด้านนี้
อ๋อ ไม่ตรงครับไม่ตรง ขอบคุณนะครับฝากวัดกำลังใจด้วยนะครับ ห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอพ่อแม่พี่น้องพ่อเมืองญาติท่านใดอยู่ในนี้เปล่านะครับมีหลายตำบลมีหลายอำเภอนะครับ ไม่มีหลายตำบลนะครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์นะคะด้านหลังได้ยินเสียงเราไหมคะ ถ้าถ้าได้ยินยกมือขึ้นให้หน่อยค่ะ
นี่นะครับ อำเภอห้วยแถลงนะครับอำเภอห้วยแถลง ใหญ่บ้านกำนัน <laughs> ตอนนี้ก็ ทำพิธีเปิดงานของ ห้วยแถลงนะครับ
ไหว้พระพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ตอนนี้
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
แอดมินเราหายไปแล้วครับ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
เราก็จะเราก็จะยืนสงบนิ่งนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้แอดมินแท็กไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เงียบ แอดมินแท็กไปก็เงียบกริบครับตอนนี้
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโยสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตกครับ กล้องตกแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กล้องตก
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
อ่า ไม่ไหวคนเยอะนะครับ คนเยอะ ขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับหน้าฝนมานะครับ อย่าลืมนะครับในตะกร้านะครับเสื้อกันฝนนะครับ อย่าลืมเสื้อกันฝนด้วยนะครับ
ข้าพเจ้า
อืม
จะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะคิดดี พูดดี ปฏิบัติดี ต่อสถาบันสำคัญของชาติ
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้าพเจ้า จะเคารพเทิดทูน ปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพเจ้า จะเป็นดีจะเป็นคนดีของแผ่นดิน จะเป็นคนดีของแผ่นดิน สร้างความสมานฉันท์ สร้างความสมานฉันท์ ให้บังเกิดแก่แผ่นดิน ให้บังเกิดแก่แผ่นดิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เคาะจอเคาะใจนะครับรางวัลทุก รางวัลทุกรางวัลนะครับวิ่งเข้าบ้านสุดสุดท้ายหมดเลยนะครับ น้องมารับบริจาคครับอันนี้น้องไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านและกำนันครับ ผมเห็นเขาท่องกันผมก็ตามตามเขากันครับ ที่อยู่ อ่าตรงห้วยแถลงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการเคาะจอเคาะใจนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ถ้ามองเห็น ห้าร้อยท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งมาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะครับ ผมจะมีโอกาสไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์ให้นะครับวันไหนถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็ไม่ไลฟ์นะเพราะเดี๋ยวไปไลฟ์ไปชนกับช่องหลักเขา มันจะไม่งามนะครับ
สว่างสว่างจ้าได้เลยจ้า
โอ้โหนี่น่ารักมากเลยผู้ใหญ่ ว่าตำบลห้วยแถลงนะ ทุกท่านเลยนะครับ
ยังไม่ได้
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ ไม่สนใจแล้วดูดิกระดงกระดาษจะหล่นจะอะไร ถุงอะไรครับ
เดี๋ยวเมียจะตี
เนี่ย
ตีน้อง น้อง อายกับน้อง
นี่ดูดิเด็กๆก็มาเต็มเลยนี่
มีคนที่เขามุสลิมนะ
การตอบรับดีมากเลยนะครับสุดยอด
ไลน์มาบอกดาราสวย
ใช่นี่ทางนี้ได้ลูกทางนี้ทางนี้
สวัสดีค่ะ
ว่า
ที่ว่าไปอยู่ เฮ้ยสองเดือนกันไป
รูปหมูให้พี่หน่อย
โอ้ยมาแย่งเขาอีก
โอ้โหห้วยแถลงนี่สุดยอดมากๆเลยนะ
รวมหมู่เลยจ้า
น่ารักทุกคนเลย
เอาลงมาดู
จะไปปล่อยแถววิ่งแล้วเด้
ทำอย่างนี้ด้วยลงมาดูทำอย่างนี้ด้วย
เอาป้าเลยไม่เห็นคนนี้ ไปอีกหนึ่งสองสาม โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าจะอยู่
ยายนกพิจิตรจงบริจาคเพิ่ม
เนี่ย นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ยืนกลางเลยลูกยืนกลางเลย ยืนกลางเลยค่ะ
เด็กตัวเล็กตัวน้อยมาหมดเลยนะครับ
ตรงนี้เลยลูกยืนกลางเลย เอาน้องออกมาน้องออกมา เด็กๆยืนนี่นี่นี่
มองกล้องนี่ลูกมองกล้อง
มองกล้องลูกมองกล้องนะ เจ้านี่ไม่ต้องยุ่ง
ด้วยเหรอ
ไม่ถ่ายหนึ่งสอง ตั้งให้ใบหนึ่งเลย
หนึ่งสองสามเออมองกล้องหนึ่งสองสาม
ห้าใบแล้วแม่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปจุดสตาร์ทเลยลูกไปจุดสตาร์ทไปจุดสตาร์ท ไปจุดสตาร์ทนะ ขอบคุณค่ะ
มากเลยนะคะ
ค่ะ